بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่า อิลากัมกิสมินตังกอซิมุลมะอาซีนะครับนั่นหมายความว่าความผิดหรือบาปนั้นสามารถที่จะจำแนกออกเป็น กี่ประเภทนะครับเชคฮาฟิดอัลฮะกะมีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านตอบบอกว่าตังกอซิมุอิลาซะกออิรฮิยัสซัยยิอาตวะกะบาอิรฮิยัลมูบิกาตนะครับนั่นหมายความว่าความผิดที่มนุษย์กระทำนั้นไม่ได้มีอยู่เพียงแค่ระดับเดียวหรือขั้นเดียวหรือชนิดเดียวแต่จำแนกออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับจำแนกออกเป็นซะกออิรหมายถึงบาปเล็กนะครับบาปเล็กในที่นี้คือความผิดเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ชนิดที่หนึ่งชนิดที่สองคือกะบาอิรคือบาปใหญ่นั่นหมายถึงความผิดที่จะนำพาไปสู่ความพินาศหรือความหายนะนั่นคือความผิดที่ร้ายแรงนั่นเองนะครับ ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าร็อบบะนาฟัฆฟิรลานาซุนูบะนาวะกัฟฟิรอันนาซัยยิอาตินา นะครับอัลลอฮฺตะอาลากล่าวถึงดุอาของบรรดาผู้ศรัทธาบอกว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราขอพระองค์ได้โปรดอภัยในซุนูบะนา ในความผิดของพวกเราวะกัฟฟิรอันนาและได้โปรดอภัยในซัยยิอาตินาทั้งซุนูบก็ความผิดซัยยิอาตก็ความผิดแต่เมื่ออัลลอฮฺตะอาลากล่าวถึงสองสิ่งนี้ในอายะเดียวกันจึงมีความหมายที่แตกต่างกันฉะนั้นคำว่าซุนูบจึงหมายถึงบาปใหญ่ ซัยยิอาตหมายถึงบาปเล็กฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ได้บอกให้รู้ว่าความผิดนั้นมีอยู่สองชนิดนะครับเชคฮาฟิดอัลฮะกะมีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านจึงถามในคำถามข้อถัดมาบอกว่าบิมาดาตุกัฟฟารุสซัยยิอาตฉะนั้นเมื่อความผิดมีสองชนิดเราจะดูชนิดแรกก่อนชนิดแรกคือความผิดหรือบาปเล็กนะครับหรือบาปที่เป็นความผิดเล็กๆน้อยๆเช่นอะไรพี่น้อง เช่นการพูดคำหยาบในบางครั้งบางคราหรือการสบถ คำพูดที่ไม่ดีออกมานะครับหรือการละเลยการละหมาดซุนนะห์ หรือการซิกรุลลอฮ์หลังจากละหมาดฟัรดูหรือการไม่กล่าวบิสมิลลาห์ก่อนรับประทานอาหารอันนี้เป็นบาปเล็กหรือการไม่ให้สลามหรือการไม่ตอบรับสลามเมื่อได้ยินเสียงคนให้สลามหรือการฟังเรื่องไร้สาระนี่เป็นอะไรเป็นบาปเล็กๆน้อยๆเชคจึงถามบอกว่าความผิดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ซึ่งเรียกว่าบาปเล็กเนี่ยสามารถที่จะลบล้างด้วยกับสิ่งใดได้บ้างนะครับเชคยกหลักฐานที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอินตัจตะนิบูกะบาอิรมาตุนเฮานะอันฮุ นุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุมวะนุดขิลกุมมุดคลันกะรีมาอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าหากพวกเจ้าหลีกเลี่ยงอิจตินาบหมายถึงหลีกเลี่ยงออกห่างให้ไกลไม่ข้องเกลียวไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรกับบาปใหญ่ แสดงว่าเมื่อไรก็ตามที่เราพยายามที่จะไม่กระทำความผิดที่เป็นบาปใหญ่เนี่ยสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามพวกท่านทั้งหลายจากสิ่งเหล่านั้นอัลลอฮฺตะอาลาสัญญาบอกว่านุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุมเราจะลบล้างความผิดเล็กๆน้อยๆให้แก่พวกเจ้านั่นหมายถึงบาปเล็กๆนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะลบล้างด้วยกับการที่เราออกห่างจากบาปใหญ่เมื่อไรที่เราไม่ทำบาปใหญ่ออกห่างจากมันอัลลอฮฺตะอาลาจะลบล้างความผิดที่เป็นบาปเล็กๆให้แก่เราและอัลลอฮฺตะอาลาสัญญาบอกว่าวะนุดขิลกุมมุดคลันกะรีมาและเราจะให้พวกเจ้าเข้าสู่ที่พำนักสถานที่พักที่อันทรงเกียรตินั้นหมายถึงสวรรค์นั่นเองในวันกิยามะห์ในอีกอายะหนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวบอกว่า อินนัลฮะซะนาตยุซฮิบนัสซัยยิอาตเราจะอากล่าวบอกว่าแท้ที่จริงคุณงามความดีนั้นจะมาลบล้างความผิดและความผิดในอายะนี้หมายถึงอะไรหมายถึงบาปเล็กๆน้อยๆฉะนั้นเชคฮาฟิซจึงบอกว่าฟะอัคบารนัลลอฮุตะอาลาอันนัสซัยยิอาติตุกัฟฟารุบิจตินาบิลกะบาอิรวะบิฟิอลิลฮะซะนาตฉะนั้นในสองอายะนี้ทำให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกให้พวกเราทราบว่าความผิดเล็กๆน้อยๆหรือบาปเล็กนั้นจะถูกลบล้างด้วยกับสองสิ่งหนึ่งด้วยกับการที่เราออกห่างจากบาปใหญ่สองด้วยกับการกระทำความดีงาม วะกะซาลิกะจาอะฟิลหะดีษและเช่นเดียวกันในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะอัตบิอิลฮะซะวะอัตบิอิสซัยยิอะตันฮะซะนะตะตัมฮุฮาท่านรอซูลบอกว่าจงติดตามความชั่วด้วยกับความดีเพราะความดีจะลบล้างความชั่วแปลว่าเมื่อเราทำความผิดแล้วจงทำความดีตามหลังอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ความดีงามนั้นลบล้างความผิดความผิดไหนความผิดเล็กๆน้อยๆ เชคจึงอธิบายต่อบอกว่าวะกะซาลิกะจาอะฟิลอะฮะดีษศอฮีฮะนะครับและเช่นเดียวกันมีหะดีษซอฮีห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันว่าการกระทำความดีงามจะมาลบล้างความผิดเล็กๆน้อยๆดังที่ท่านรอซูลได้กล่าวเอาไว้ในบางหะดีษที่เชคยกมาบอกว่าอันนะอิสบากัลวุฎูอิอะลัลมะการิหนึ่งในนั้นก็คือการ พยายามอาบน้ำละหมาดให้สมบูรณ์ในช่วงเวลาที่ยากลำบากแปลว่าช่วงเวลาที่อากาศหนาวเนี่ยเราก็มักที่จะอาบน้ำละหมาดเอาเพียงแค่ พอใช้ได้ใช่ไหมครั้งหนึ่งพอแล้วแต่เราพยายามที่จะอาบให้สมบูรณ์สองครั้งสามครั้งให้ประเสริฐที่สุดเพื่อเป็นการที่จะรักษาน้ำละหมาดให้เป็นอย่างดีรอซูลสัญญาว่าใครที่พยายามรักษาน้ำละหมาดให้สมบูรณ์อาบน้ำละหมาดให้สมบูรณ์เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะลบล้างความผิดให้แก่เขาหรือแม้กระทั่งในช่วงเวลาที่อากาศร้อนน้ำมันร้อนเราก็อาบนิดๆหน่อยๆพอให้มัน ทั่วครั้งเดียวพอแต่เราพยายามที่จะอาบให้ครบถ้วนสมบูรณ์สองครั้งสามครั้งเพื่ออะไรเพื่อให้มันได้รับความดีงามอันมากมายรอซูลบอกใครที่รักษาเช่นนี้ได้เนี่ย เราจะอะไรจะลบล้างความผิดให้แก่เขานั่นหมายถึงความผิดเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้หมายความว่าเวลาที่เราเป็นแผล แล้วหมอบอกว่าหากว่าน้ำโดนแผลจะเกิดอันตรายเราบอกฉันจะอิสบากุลวูดูจะอาบน้ำละหมาดให้สมบูรณ์อาบสามครั้งสุดท้ายแผลเน่าติดเชื้อไม่ได้นะเป็นบาปหากว่าน้ำโดนแล้วเกิดอันตรายขึ้นกับร่างกายศาสนาก็อนุโลมให้เราลูบบนแผลนะครับในหะดีษบทนี้ไม่ได้หมายความว่าให้รักษาอาบน้ำละหมาดให้สมบูรณ์แม้ว่าจะทำให้ร่างกายเกิดอันตรายอันนั้นไม่ต้องนะครับอันนั้นจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับฉะนั้นในหะดีษบทนี้หมายความว่าในภาวะปกติแต่ในบางครั้งเราเนี่ยกลัวหรือเรารู้สึกหนาวหรือรู้สึกร้อนใช่ไหมครับแต่เราพยายามที่จะอาบน้ำละหมาดให้สมบูรณ์ วะนักลัลคุตออิลัลมาซาญิดท่านรอซูลบอกว่าการที่เราเดินย่างก้าวเท้ามากๆมามัสยิดเนี่ยจะเป็นการลบล้างความผิดให้แก่เรานั่นหมายถึงความผิดเล็กๆน้อยๆหรือบาปเล็กวัสศอลาวาติลคัมซะวัลจุมอะตะอิลัลจุมอะติวะรอมฎอนอิลารอมฎอนและจากละหมาดเวลาหนึ่งละหมาดฟัรดูละหมาดฟัรดูเวลานี้เสร็จแล้วแล้วเราละหมาดเวลาถัดไป ช่วงระยะเวลาที่เราหยุด หลังจากละหมาดฟัรดูไปแล้วเวลาหนึ่งถึงเวลาจากมักริบถึงละหมาดอิชาช่วงเวลานั้นหากทำความผิดที่เป็นบาปเล็กเราจะเราจะลบล้างความผิดให้แก่เราจากวันศุกร์หนึ่งวันศุกร์นี้เราทำอิบาดะห์ไปแล้วละหมาดวันศุกร์ทำอิบาดะห์ในวันศุกร์ไปแล้วจนกระทั่งในช่วงเวลานั้นไปถึงอีกวันศุกร์หนึ่งเรามีบาปเล็กเราทำบาปเล็กในช่วงเวลานั้น เราจะเราจะลบล้างความผิดให้แก่เราในช่วงระยะเวลานั้นและจากรอมฎอนหนึ่งถึงรอมฎอนหนึ่งรอมฎอนปีเราถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและรักษาอิบาดะห์เราละหมาดในยามค่ำคืนเราอ่านอัลกุรอานผ่านรอมฎอนปีนี้ไปแล้วจนกว่าจะถึงรอมฎอนปีหน้าเรามีบาปเล็กติดตัวในช่วงเวลานั้นตลอดระยะเวลาหนึ่งปีอัลลอฮฺตะอาลาก็จะลบล้างความผิดที่เป็นบาปเล็กให้แก่เราวะกิยามะไลลาติลกอดรีและการลุกขึ้นมาละหมาดในค่ำคืนไลลาตุลกอดรก็จะเป็นความดีงามที่อัลลอฮฺตะอาลาลบล้างความผิดที่เป็นบาปเล็กให้แก่เราวะซิยามะอาชูรอและการถือศีลอดในวันอาชูรอและยังรวมไปถึงการถือศีลอดในวันอาราฟะห์คือวันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์ก็จะเป็นการงานที่จะลบล้างความผิดที่เป็นบาปเล็กๆให้แก่พวกเราวะฆอยรฮามินัตตออาตและความดีงามอื่นๆอีกมากมายอันนะฮะกัฟฟารอตุนลิสซัยอาติวัลคอตอยาความดีงามเหล่านี้จะลบล้างความผิดเล็กๆน้อยๆที่เราเคยทำให้แก่เราแต่เชคบอกว่าวะอักษรุติลกัลอะฮะดีซิฟีฮา تقييد ذلك باجتناب الكبائر وعليه يحمل المطلق منها فيكون اجتناب الكبائر شرطا في تكفير الصغائر بالحسنات وبدونها เชคสรุปในตอนท้ายบอกว่าแต่หะดีษส่วนใหญ่ที่กล่าวมาข้างต้นหมายความว่าความดีงามที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดต่างระบุเงื่อนไขไว้ในตอนท้ายหะดีษบอกว่าความดีงามที่เราทำจะได้รับการอภัยในความผิดที่เป็นบาปเล็กให้แก่พวกเราเนี่ยเมื่อไหร่เมื่อเราละเว้นหรือออกห่างจากบาปใหญ่ด้วย แต่ก็ยังมีตัวบทที่ท่านรอซูลพูดถึงการทำความดีเพียงอย่างเดียวแต่ไม่ได้ระบุว่าจะต้องออกห่างจากบาปใหญ่เชคจึงบอกว่าฉะนั้นหลักฐานเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจว่าทำให้เราเข้าใจว่าตัวบทใดก็ตามที่ท่านรอซูลบอกว่าให้ทำความดีแล้วอัลลอฮ์จะลบล้างความผิดที่เป็นบาปเล็กให้ตัวบทเหล่านั้นจะต้องนำตัวบทที่ท่านรอซูลพูดส่วนใหญ่เอามาใช้ด้วยฉะนั้นจึงหมายความว่าการกระทำที่จะทำให้อัลลอฮ์จะลบล้างความผิดที่เป็นบาปเล็กให้แก่พวกเรานั้นจะต้องมีสองส่วนที่สำคัญหนึ่งเราทำความดีสองในเวลาเดียวกันนั้นเราจะต้องออกห่างจากความผิดที่เป็นบาปใหญ่ด้วยอัลลอฮ์จะจึงจะลบล้างความผิดเล็กๆน้อยๆของเราเพราะอะไรเพราะเหมือนที่ละหมาดห้าเวลาจากเวลาหนึ่งถึงอีกเวลาหนึ่งหรือจากวันศุกร์หนึ่งถึงอีกวันศุกร์หนึ่งหรือจากรอมฎอนหนึ่งถึงอีกรอมฎอนหนึ่งท่านรอซูลบอกว่ามุกัฟฟิรอตุนมาบัยนะฮุนนะอิซะจตุนิบะอิซะจตะนะบัลกะบาอิรจากรอมฎอนหนึ่งถึงอีกรอมฎอนหนึ่งแปลว่าจากการถือศีลอดในรอมฎอนปีนี้ถึงการถือศีลอดรอมฎอนปีหน้าเนี่ยในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีหากว่ามีความผิดเล็กๆน้อยๆอัลลอฮ์จะลบล้างให้แก่เราหากว่าเราออกห่างจากบาปใหญ่ ในขณะที่มีหะดีษอีกบทหนึ่งท่านรอซูลบอกว่าซอมุอาชูรอยุกัฟฟิรุซะนะตันมาฎียะตันการถือศีลอดในวันอาชูรอหนึ่งวันหรือสองวัน ใช่ไหมครับจะลบล้างความผิดในปีที่ผ่านมาตลอดทั้งปีเชคถามบอกว่าในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลไม่ได้ระบุว่าจะต้องออกห่างจากบาปใหญ่แต่ถามหน่อยว่าการถือศีลอดฟัรดูในเดือนรอมฎอนยี่สิบเก้าหรือสามสิบวันกับการถือศีลอดซุนนะห์ในวันอาชูรอหนึ่งวันหรือสองวันอะไรประเสริฐกว่ากัน ในเมื่อการถือศีลอดซุนนะห์หนึ่งวันหรือสองวันได้ลบล้างความผิดตลอดทั้งปี ใช่ไหมโดยที่ไม่ได้ระบุว่าต้องออกห่างจากบาปใหญ่ในขณะที่การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนจำเป็นจะต้องออกห่างจากบาปใหญ่ด้วยฉะนั้นจึงทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่จะมาลบล้างความผิดที่เป็นบาปเล็กๆของเรานั้นจะต้องมีสองสิ่งหนึ่งทำความดีตามหะดีษที่ระบุเอาไว้สองในเวลาเดียวกันนั้นเราจะต้องพยายามที่จะไม่กระทำและจะต้องออกห่างจากความผิดที่เป็นบาปใหญ่ ทุกประการเราถึงจะได้รับการลบล้างความผิดเล็กๆน้อยๆที่เรากระทำในช่วงวันเวลาที่ผ่านมานี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนที่เราจะพูดกันถึงเรื่องของความผิดที่เป็นบาปใหญ่เพราะบาปใหญ่มีมากเหลือเกินนะครับก็อินชาอัลลอฮ์เราไว้เรียนกันในบทเรียนถัดไปศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม